จากสถานีดอนเมืองไปสถานีบางซื่อวันนี้แม่ฟ้าจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ตามแม่ฟ้ากันมาดูเลยนะคะ อันนี้แม่ฟ้าขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะน้องๆ
ค่ะ
แล้วเราก็เดินตามทางมาห้องจำหน่ายตั๋วประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
เจอแบบนี้เลย เวลาไปสยามนี่แบบแทบจะไม่
โอ้โห อันนี้คือ
โอ้
ทำไมมันดูโล่งขนาดนี้อ่ะ
น้ำก่อน เดี๋ยวหนูตามไปนะไปตามที่ไม่อยู่นะ แม่ขยับขยงรถตัวเองมาก
น้องๆเดินตามกันมาเลยนะคะ
ทางออกสองขา
นั่นไงเขากดแล้วนี่
สามสิบห้าบาท
สามสิบสามบาทเห็นไหมที่
อันอัน
จำนวน
บอกอ่ะ
เนี้ยอันเนี้ยมันไม่ถึงที่ฉีดไฟฟ้าแต่มันไม่
ตั๋ว
ถึง
จ่าย
ร้อยหกสิบห้า
ถึง
อันนี้คือห้าคนออกวันจ่ายไปก่อนเหรอ ทำไมเด็กเก่งเนี้ย
อ๋อ
เราเรา
เสียบไปเลย
อุ้ยเก่งมากเลย เสียบเสียบยังไงคะ เสียบที่ธนบัตรนี้
เราเก่ง
เขาไม่เป็นจริงๆหรอ
ใช่ไหมคะ โอเคหนึ่งใบ สองใบ
โอ้ว้าว my god
ว้าว สุดยอดเลยแล้วตั๋วออกทางไหนอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดม
นี่ไงมาแล้วมา
นั่นไงนั่นไง
าก
แล้วมาแล้วน้องๆอ๋อมีเงินทอนมาก่อนนะคะ
คนก็ อ๋อเขามีมาเป็นคอยเอาเขาคอยเขาต้องให้ห้าคอยนะคะ
ยัง
อ๋อ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เงินทอน อันนี้คือเหรียญเหรอ ว้าว
อันนี้คืออันนี้คือตั๋วค่ะ ตั๋วค่ะ
อ๋อใส่
อ๋อนี่เป็นแบบนี้เป็นเป็นบัตรใช่ไหม
อ๋อแล้วก็มีใบเสร็จขอใบเสร็จด้วยค่ะ ขอใบเสร็จอ่า
บัตรต้อง บัตรก็คือสำหรับคนที่ซื้อเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเงินทอนเงินทอนมาแล้ว
แต่ของเราก็คือแบบนี้
ค่ะ เราก็แตะแตะแตะ
แต่อย่างเดียวใช่ไหมแต่ก่อนขาออกอะถึงหยอดเออ
แล้วใบเสร็จออกทางไหนคะ โอเค มีใบเสร็จมาด้วยโอ้ยไฮโซ
มีใบเสร็จด้วยดีมาก
ไหนโชว์เหรียญให้หน่อยค่ะ โชว์เหรียญ โชว์เหรียญค่ะ โชว์เหรียญ โอ้ยเยี่ยมเล
อ่ะคนละเหรียญจ้ะ
ย นี่เลยค่ะ เข้าไปทางนี้เลยนะคะน้องๆ เราต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าด้วยนะคะ
เดี๋ยวค่อยเช็คบิลทีเดียวนะทุกคน คนละร้อย
ไปเลยเข้าไปเลย ปี๊ด มาแล้วค่ะ ใช่ไหม หลังจากที่เราเข้าประตูมาแล้วนะคะ เราก็เดินหา ว่าจะเข้า ขึ้นไปบางซื่อก็ต้องไปช่องที่สามแล้วก็ช่องที่สี่นะคะน้องๆ อ๋อ ขึ้นเลยค่ะ โอเค นี่เราขึ้นกันไปอีกเหรอคะเนี่ย โอ้โห น้องๆน้องๆดูวิวสิคะสวยมากเลยว้าย
สามปีแบบว่าหน้าตาลูกมันขึ้นมากเลยอ่ะมาเดินเล่นอ่ะ
เอ โอ้ขึ้นมาแล้วน้องๆ โอ้ยถ่ายรูปกันหน่อยไหมนี่ท่าอากาศยานดอนเมืองน้องๆเห็นไหมคะ เห็นไหม อ่าท่าอากาศยานดอนเมือง มาแล้ว เราพบคนถ่ายรูป <laughs>
ของพี่ฟ้ามันก็ย้อนเหมือนกัน เออมืด
นี่เป็นวิว
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
อุ้ยน้องๆ น้องๆ เห็นเครื่องบินกำลังจะขึ้นไหมคะโอ้โห
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ สาม กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Bang Sue Grand Station is arriving at platform three. Please stand clear of the platform edge.
รอสักครู่นะคะกำลังจะเข้าไปแล้ว เข้ามาเลยค่ะน้องๆ
ทำเดินไปกันนะ
โห
เว้นเว้นเว้นไปรูป
ไม่ต้อง
จะถ่าย
น้องๆดูสิ วันที่แม่ฟ้าฉีดวัคซีนฝนตกด้วยแหละ แต่คนในรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะน้องๆ ก็ยังได้อยู่
สถานีกลางบางซื่อ บางซื่อ Grand Station Terminal Station. ประตูจะเปิดทางด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
แล้วแม่ฟ้าก็ถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะคะน้องๆ ตามแม่ฟ้ากันออกมาเลย แล้วเราก็ดูทางออกนะคะ ว่าจะไปทางออกไหน แม่ฟ้าจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ฟ้าออกทางไหน
แม่บอกว่ามันมีป้ายเขียนบอก
แม่เนี่ยแม่เขาบอกว่า
อย่างละเก้า
ชานชาลาที่เท่าไหร่นะคะอ๋อชานชาลาที่เก้า
เก้า เก้าหรือห้าวะ
เดินตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่โคมันเดินไปทางนี้
พอหลังจากที่เราลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายนี่ไงคะ ป้ายเขาก็จะเขียนไว้ว่า จุดฉีดวัคซีนให้ตรงไป เดินตามแม่ฟ้ากันมาเลยค่ะ แต่ว่าต้องไปทางออกก่อนนะคะน้องๆ <laughs> ทางออก เดี๋ยวแม่ฟ้าจะมาบอกว่าชานชาลา ชานชาลาที่สามกับที่สี่ เดินตามแม่ฟ้ามาเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เราก็หย่อนเหรียญลงไปในนี้เลย ไปเลยค่ะ ตามแม่ฟ้ามาเลย นั่นไงคะ เราจะเห็นป้ายจุดฉีดวัคซีนแล้วนะคะ มันก็จะมี ป้ายบอกอยู่นะคะน้องๆว่าจุดฉีดวัคซีนนั้นอยู่ตรงไหน เดินตามแม่ฟ้ามาเลยค่ะ ดีเลยค่ะ เขาก็จะมีป้ายบอกอยู่ จุดฉีดวัคซีนอยู่ตรงไหน โอ้
คนที่ฉีดรับเอกสารด้วยนะครับ เอกสารข้อมูล
ส่วนเรื่องบัตรประชาชนไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าลืมไม่ได้เอามาไม่เป็นไรค่ะ แค่มีแอปวัคซีนบางซื่อก็ใช้ได้เลยค่ะ หลังจากฉีดเสร็จแล้วแม่ฟ้าก็นั่งรออาการนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ว่าอาการจะเป็นอย่างไร แม่ฟ้าฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะน้องๆ กำลังเดินกลับค่ะ อ่าและแล้วแม่ฟ้าก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะน้องๆ หลังจากที่แม่ฟ้าฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว ตอนนี้รอตั๋วอยู่นะคะ
สามสิบสามบาทเท่าไหร่
ขอหนึ่งอันนะคะ ได้มาแล้วนะคะน้องๆ ไปเลยค่ะ ยูทูบเบอร์ ชื่อดังกำลังพากลับบ้านนะคะ
ป้ายขึ้นข้างบนเลยนะ
มาแล้วค่ะ
โอ้ว่า
โอ้ <laughs> เราขึ้นจากสถานีกลางบางซื่อก็เป็นสถานีเอ่อแรกๆเลยนะคะ ที่จะได้ ที่จะได้นั่ง <laughs> พร้อมนะคะน้องๆ
เขาฝากเล็กมากอ่ะ
เข้าไปเลย เดี๋ยวรอประตูปิด ตอนนี้แม่ฟ้ากำลังกลับนะคะน้องๆ นี่ดูคนในรถไฟ
เนี่ยจตุจักรแล้วพี่เนี่ย
มาขึ้นรถไฟสายสีแดงกันเยอะๆนะคะ
ฝั่งนู้นมั้ง
อ่าถึงสถานีจตุจักรแล้ว มาถึงแล้วนะคะ ดอนเมือง นี่ไงสำนักงานเขตดอนเมือง
จบนิเทศศิลป์นิเทศศิลป์ไม่ได้เป็นแบบพวกนักข่าวที่เขาเรียนกันอะจบจากพวกตัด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 อะไรเงี้ยถ่ายโฆษณาถ่าย รายการรูปอะไรแบบเนี้ย เคยตัดงานอะแล้วบอกว่าให้เวลาชั่วโมงหนึ่งพี่ว่าบอกอยู่บางแคหนูเข้าไปในเมืองชั่วโมงหนึ่งบ้าเปล่า มันมันเหมือนคนทำงานแบบเนี้ยมันต้องอยู่คอนโดอะ
แล้วถ้าเขาตามเราไปอย่างนั้นแล้วแบบ
ถ้าไม่ไปก็โดนไงกันเนี่ยโดนมาเนี่ยก็เลยแบบอยู่ไม่ไหวก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นทำงานทำทำได้เดือนเดียวเองเหนื่อย หูตีสามโทรมาบอกมีตัดข่าวด่วนมาเลย ไอ้คนทำได้มันคือพวกผู้ชายอ่ะได้
ที่เคาน์เตอร์ที่เขาไปตามประตูอะไรก็จะเดินไปตรง
พวกพวก เราต้องไปข้างหลังอ่ะ
เออ ไปข้างหลังไหม
คนคนที่ทำงานแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นแบบพวกผู้ชายที่แบบเป็นโสดอ่ะ
และแล้วแม่ฟ้าก็มาถึงสถานีดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปด้วยนะคะน้องๆ บ๊ายบาย